สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับรุ่นตระกูล F
มันบ่เห็น
นะครับ F5 Pro Plus ใช่ไหมรุ่นนี้
F5 ใช่ครับลูกปืน
ลูกปืน18 ตลับนะครับ
ครับเครื่อง
วันนี้คุณพิชาติชัยลบนะครับมาส่งถึงที่นะครับมาส่งถึงที่อันนี้อ้อย1กิโลนะครับ อ้อย1กิโลนะครับ1กิโลกับขีดหนึ่งพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะคั้นให้ดูว่ามันจะได้ สักกี่ขวดกี่ลิตรกันนะครับ อันดับแรกเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะ
กดไปทางขวา
ข้างบนครับ
ครับ
ขวา
โอเค
ตอนนี้มันจะเข้าไหมเนี่ยมัน ดูนะครับ1กิโลนะครับ
เสร็จแล้วครับอ้อย1 กิโล
แบบนี้เลยเหรอ
เครื่องเงียบมากครับเครื่องเงียบมากแล้วก็มีระบบ
ได้น้ำกี่ซีซีครับตัวนี้หรือกี่ นี่ครับ
โอ้อันนี้หัก อ้อยนี้อ้อยผมจะกรอบไปหน่อย
ครับอ้อยกรอบนี้ ครับ ต้องละเอียดออกมาจากเครื่องครับตัวนี้นะ อ้อยเท่าไหร่นะครับกิโล
อ้อย1 กิโลครับ
1 กิโล1 ขีดเนาะตัวนี้นะจะได้น้ำกี่
อ้อย1กิโลกับขีดหนึ่ง
ซีซีครับคั้นด้วยเครื่อง F5 โปรพัทลูกปืน 18 ตลับสแตนเลส 304ครับ
ดูจากสภาพตรงนี้แล้ว
ที่บ้านนางามตำบลนางาม
เหมือนน้ำมันมากกว่า
สนุกสนาน
อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับวันนี้มาส่งเครื่อง
ทำเด้อ
พี่ปิดก่อนก็ได้
ครับ
ปิดนะ
ปิดอันดำ ปิดอันดำ
เรียบร้อยนะครับเอา
เครื่องลงครับ
มันมีอันนั้นอยู่เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งปิด
เดี๋ยวต้องให้
เดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้น้ำ
เสร็จแล้วดึงออกมาแบบนี้เอียงลงมานิดนึงนะครับมันก็จะมีถาดตัวนี้สำหรับใส่สำหรับรองรับน้ำอ้อยอยู่
ตอนนี้ออกก่อน
ดูนะครับอ้อย1ลำเดี๋ยวไปชั่งดูมันจะได้กี่ขีด1ลำ1กิโล
ระวังโดนมีดนะลูก
ผู้ช่วยระวังมีดด้วยลูก
เราใช้อะไรเขี่ยวเนี่ย
อันนั้นนะคะ
แปรงสีฟันนี่ได้ไหม
เศษอ้อยบอ
ไปที่มันก็ได้ปลายมันก็ได้ ครับนั่นแหละ
เศษอ้อยร้านชายเอาลงมา
มันเศษอ้อยแล้ว
คนทำความสะอาดให้ละทางนี้
เป็นชื่อ
ว่าตรงขอบมันยังไม่มีเศษ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
ขวดมาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมชั่งก่อน
ใช่ไหมก็ได้
เดี๋ยวชั่งก่อนไอ้หนูหลีกหน่อย
ดูว่าจะชั่งดูว่าได้น้ำเท่าไหร่ครับอันนี้นะ
1 กิโล
1 กิโล 1ขีด
จะได้ 1 กิโล
ชั่งแล้วได้9 ขีดนะครับ
9 ขีด
กิโล9 ขีดเนาะหักเหยือกออกด้วยครับ
เยอะก็ประมาณขีดหนึ่งก็ประมาณ8ขีด
ครับผม
นะครับ
อย่างนี้นะรีวิวด้วยเจ้าของเครื่องเองครับอันนี้นะ
นี่ครับโอ้โหน้ำอ้อยสวยครับ หวาน รสหวานกินง่ายครับ โอเค
ผมตอบด้วย
เดี๋ยวเรามาใส่ขวดดูว่ามันจะได้กี่ขวด ใส่ขวดตรงนี้เลยครับ
สองอันนี้น่าจะสามสามเป็นหก เดาจากสถานการณ์
อันนี้ขวด 160 ซีซีนะครับ
ลืมไปสิวันไหม
ให้แม่ครับให้เจ้าของเครื่องเป็นคนกรอกนะครับนี่สาธิตการกรอกเป็นตัวด้วย นี่อ้อย1 กิโลนะครับ ขวดนี้ขวด160นะครับ1 2เดี๋ยวจะให้ทันเดอร์ชิม
รับออเดอร์ไปขายสำนักงานแม่เร็วๆ
ดูใกล้ๆครับดูใกล้โหยสีสวยมาก
เอาจริงๆ
นะฮะ
ทันเดอร์ก็รับออเดอร์ไปเลยขาย
ขวด160ได้4 ขวด
รับไปที่ไหนใครต้องการ
4 ขวดเกือบ5 ขวดเนาะ
ไปขายไง
คือครึ่งประมาณครึ่งไม่ถึงครึ่งหรอก
ได้ 4 ขวดครึ่ง นี่นะครับโอ้โหขวดใหญ่ขวดนี้ ขายขวด10 บาทยังได้เลยนะเนี่ย หรือว่า3 ขวดซาว ครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับส่วนรายละเอียดของเครื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยดูกันอีกแล้วกันนะครับรายละเอียดของเครื่องนะครับทราบว่าตอนนี้ชื่อรุ่นว่า F5 Pro Plus นะครับ ลูกปืน18 ตลับไอ้304นี่คืออะไรสแตนเลส304นะครับเกียรติสแตนเลส304นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ
ครับเราจะเล็กครับเกียรติ
ใช้งานทนทานได้นานหลายสิบปีนะครับซื้อแล้วคุ้มแน่นอนครับ ดูขี้ครับดูเขาเรียกชานอ้อยเนาะแห้งครับ แห้งสนิทครับลมพัดมาปิวแหว่งว่างครับ เอาไปทำอันนั้นไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ล้างเครื่องล้างยังไง
แห้งนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะล้างเครื่องนะครับ อันนี้ขี้มันครับพี่น้องครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะ ล้างนะครับ ล้างก็ถอดถาดมันออก เดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะให้ลุงหลวดไปนั่งอยู่ข้างทางนะครับขาย
อันนี้เราก็ถอดออกมาครับ
เอาได้เงินมือ
โอ้ยคุณอาเอาไปล้างให้หน่อย
พันอยู่นะ
นะ
1,000 2,000อยู่ได้
ล้าง
เขานั่งขาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่งอยู่ท้ายรถ
น้ำเลยครับ
นี่วิธีการล้างครับวิธีการล้างนะครับ โอ้ลาวหรือว่าไทยวะ วิธีการล้างนะครับได้หมดนะครับ
แล้วแต่สิเอา
เอาย้อก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี้เขารู้เรื่องหมด
เราย้อก็ได้ นี่
การล้างนะครับใช้น้ำเพียงแก้วเดียวแล้วก็
บ่รู้เรื่องเดี๋ยวเว้าเขมร
ครับ สไลด์เนาะ
กับสไลด์ครับ
นะครับล้างปกตินี่แหละครับล้างเสร็จ นี่ครับเสร็จปกติ ลง
ข้างหลัง
ถอดออกมาครับตัวนี้
โอ้นี่ถอดออกมา
เชฟ
เก็บไปให้หนู
ล้างแล้วครับในน้ำซันไร โอเค ลงนั้นวาง
เก็บเพื่ออะไรนะ
ทีนี้ ตะแกรงนะครับเนาะถอดมาก่อน นาที ลง แบบปกติครับตัวนี้นะคว่ำลง ล้าง อันนี้นะ ทีนี้ครับทีนี้ ล้างการล้างของลูกหีบนะครับเปิดนิดนึง
อ๋อ
คนอย่างนี้ครับ
เปิดเครื่อง
นี่ครับ ขูด
อ๋อใช้แปรงสีฟัน
ตามอันนี้
ให้เศษอ้อยมันออก
ครับเศษอ้อยมันออกเศษอ้อยมันติดตามซอกฟันทองนี้ นี่ครับ ถ้าไม่สะดวกหรือไม่ชำนาญตอนแรกๆแนะนำให้ปิดเครื่องทุกครั้งนะครับเด้อตัวนี้นะ
เดี๋ยวมันจะดึงแปรงสีฟัน
แม่นครับมันจะดึงแทงที่ฟันหรือว่าจะมือเราด้วยนะครับตัวนี้นะ เพราะความเคยชินมันไม่เหมือนกันนะ นี่ครับประมาณนี้ ครับ ร้อย
เรียบร้อย ทีนี้ก็
ล้างแต่น้ำเปล่าทีนี้ครับ
เทน้ำ ไฟไม่ดูดนะ
น้ำเปล่าครับเราล้างเฉพาะตัวนี้ครับเนี่ยตัวลูกกีบเนาะตัวนี้นะ ข้างๆต้องทำยังไงทีนี้ครับหลายคนมาว่าข้างๆทำไง ชึบเสร็จปั๊บล้างแล้วเสร็จปิดนะครับปิดสวิตช์
ปิดสวิตช์
เซฟ
safety ก็ต้องไปถอดปลั๊กก่อน
ถอดปลั๊กทุกครั้งครับตัวนี้เพราะเราจะเอามือเช็ดข้างในเนาะ นี่ก็ล้างปกติครับ ล้างสไลด์ปกติ โอเค เข้าน้ำก่อนเราก็ล้างอีกทีหนึ่งทีนี้ตัวนี้นะครับ
เช็ดเลยเช็ดเลยผ้านั้น
หลายคนบอกว่าตัวนี้ทั้งทำไงข้างนอกเนี่ย มันอาจจะเหนียวทีนี้มันเหนียวเหนียวใช่ไหมครับ ชุบน้ำมันหมาดเลยครับ ชุบน้ำมันหมาดเลย ข้างๆไม่ต้องเอาน้ำราดครับเพราะน้ำราดเนี่ยมันจะไปทุกที่เรากลัวโดนมอเตอร์ เนี่ยลูกออกมาเลย ทำไมต้องถอดปลั๊กข้อมือเข้าไปข้างในกลัว มือไปโดนสวิตช์ไฟครับตัวนี้นะ
ก็เสร็จเรียบร้อย
ครับนี่ครับจะเก็บความสะอาดเรียบร้อยครับเช็ด
ตอนนี้ก็ปล่อยให้แห้ง
ครับปล่อยให้แห้งน้ำอ้อยมันถูกกับน้ำอยู่แล้วครับตัวนี้นะค่ะก็เงาเลยครับผม
โอ้สุดยอดมากถ้าสนใจอยากจะได้นี่ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อคุณพิชาติครับ
พิชาติชัยลบ
นี่เนี่ยหมายเลขโทรครับ 0943821245 ครับผม
เฟซบุ๊กพิชาติชัยลบนะครับ
ครับผม ได้เลยตัวนี้นะเงางามครับตัวนี้นะ เราล้างทำความสะอาด
โอเคครับ